Today we attended the Kathina robe offering ceremony here in Azusa, California at the Dhammakaya International Meditation Center. Every year at the end of Buddhist Lent, the Buddhist community offers new robes to the Sangha and to the monks. So this is considered one of the big merits of the year and one of the days to really make the most merit and pursue the most perfections. Today, anyone who's listening to this, remember to rest at the center of the body. And although we're separated by the pandemic and we're not able to spend the full day at the temple, we can spend the full day inside our minds, inside our bodies, and cultivate as much merit as possible and purification of mind as possible. So thank you. And next year, every year we do the Kathina ceremony at the end of the Lent. So it's always around mid-November. So you're welcome to come back the following year and meditate well and often. Thank you.
วันนี้มีความปลื้มปิติมากค่ะที่ได้มาร่วมงานกฐิน ซึ่งมันยากมากที่จะได้มารวมตัวกัน ถึงแม้ว่าวัดเราปีนี้จะแบ่งเป็น3ภาคนะคะ แต่ทุกคนก็มาเพราะรู้ความสำคัญของกฐินค่ะ แล้วทุกคนคิดถึงวัดมากๆ พอวัดเปิดให้เข้ามาพวกเราก็ ชวนกันแล้วก็ปลื้มปิติมาในงานนี้ค่ะ ก็อยากจะชวนพวกสาธุชนทุกท่านนะคะว่ากฐินปีไหนก็อย่าได้ขาดกันนะคะ เพราะว่าบุญกฐินเป็นบุญที่สำคัญมากๆค่ะ เราอยากจะน้อมบุญนี้ถวายแก่มหาปูชนียาจารย์ด้วยค่ะ กราบถวายหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย แล้วก็ขอให้ลูกหลานทางนี้ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ข่าวบุญกฐิน ได้ยินแล้วใจชุ่มช่ำคอยนับวันเช้าค่ำ เฝ้ารอบุญกฐินมา มหากาลทาน นับว่าเป็นบุญใหญ่นา กราบแทบเท้าบูชา สร้างอาคารบรรลุธรรม ประกาศคุณไว้ ให้ชาวโลกได้รู้ บูชาธรรมหลวงปู่และมหาปูชนียาจารย์ ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียแห่งนี้ เราทุ่มเทเต็มที่ ปิดกองกฐินกัน ฝากเป็นเพลงชักชวนผู้มีบุญ ให้มาเอาบุญหนุนนำ แม้นมีขวากน้ำรวมพร้อมทำสร้างบุญ อาสงไขยบุญญา ฝากบุญกฐิน ของศูนย์อาสุสา ชวนทุกคนเอื้อนเอ่ยทำบุญกฐินกัน ปักหลักขยายวิชาธรรมกายรังสรรค์ เฝ้านับรอคืนวัน ทอดกฐินสร้างบุญ ฝากเป็นเพลงชักชวนผู้มีบุญ ให้มาเอาบุญหนุนนำ แม้นมีขวากน้ำสู่พร้อมทำสร้างบุญ อาสงไขยบุญญา พร้อมจะติดตาม และตามติดสู่สุดธรรม อาสงไขยบุญญา
Today's event was wonderful and very peaceful, nice spiritual moment. It's just overwhelming. It's just overwhelming, the Dhammakaya. Yeah, I'm so grateful to be here.
รู้สึกปลื้มมากเลยนะคะที่ได้มางานกฐินของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียในวันนี้ พวกเราเป็นกลุ่มหนึ่งที่สามารถ รวมปัจจัย เป็นเจ้าภาพ กอง 10,000 เหรียญ แล้วเราก็สามารถที่จะ รวบรวมปัจจัยได้ล้นกอง รวมปัจจัยของกองพวกเราแล้วก็คือ 12,222 เหรียญนะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านเลยนะคะ ให้ทุกท่านได้มีส่วนในบุญที่พวกเราได้ทำในวันนี้ และเราก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมบุญกฐินกับพวกเราในปี 2022 เพราะว่าบุญกฐินมี การ เป็นกาลทานมีครั้งเดียวใน1ปี ดังนั้นบุญนี้จะส่งผลให้พวกเราพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง อยู่ดีมีสุข พ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง แล้วบุญนี้ก็สามารถที่จะส่งไปให้หมู่ญาติเราทั้งที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้ว ให้มีส่วนในบุญให้ได้รับบุญที่เราทำทุกๆบุญเลย ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ
ช่างสง่างามยามที่เธอ ก้าวเดิน ทุกอย่างก้าวเดินมุ่งมั่นไปสู่ความฝัน ล้วนปวงเทวา จุติมา จากแดนเทวัน ด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าฟัน ถึงวันมีชัย แม้สุขสบายเพียงใด ในสวงสวรรค์ แต่หน้าที่นั้น สำคัญ ยิ่งกว่าสิ่งไหน นักพบเทวา ลงมา ไม่มีอะไร ทุกยากเพียงใด ไม่หวั่นไหว สร้างบารมี เพราะเราคือวงบุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ พ้นสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน ผ่านกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกินกว่าจักรวาล ภพอันนั้น พ่วงมหันต์ อันกว้างใหญ่ จะก้าวไป ดังตะวัน ที่ชายชา จะตามติด มหาปูชนียาจารย์ ว่าหมู่มาร มอดมวยมาลายไป จะตามติด มหาปูชนียาจารย์ ว่าหมู่มาร มอดมวยมาลายไป
ชาวโลกจะเห็นว่า
วันนี้นะครับผมมีความ
ชาววัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนั้น
ประทับใจมาก ที่ได้มีโอกาสมาเป็น
เป็นผู้มีบุญ
ประธานงานกฐินสามัคคีที่
มีความสะอาดกายวาจาใจ
วัดพระธรรมกาย
มีความสามัคคีในการสร้างบุญ
แคลิฟอร์เนียแห่งนี้นะครับ
ครั้งนี้
คือในอดีต
ก็ใกล้แล้วนะตอนนี้ใกล้แล้ว
ผมก็ได้มีโอกาสมาทำบุญที่นี่
เห็นฝั่งนี้เก้าอี้ก็จะหมดแล้ว
หลายครั้งแล้ว
ฝั่งโน้นก็ใกล้แล้วเหมือนกัน
แต่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้มาในฐานะ
คนละเล็กละน้อยคนละมือละไม้ไป
ที่เป็นประธาน
และบุญนี้
นะครับ
ก็
คือปัจจัยที่เรามาร่วม
เรียกว่าไวยาวัจไมก็คือการขวนขวายในกิจการงานศาสนา
ในงานกฐินครั้งนี้เนี่ย
ข้าวของเหล่านี้ก็มาจากปัจจัยของญาติโยม
เราจะเอาไปสร้างอาคาร 72 ปีหลวงพ่อธรรมชโย
ได้ซื้อไว้ใช้ในกิจการงานพระศาสนา
นะครับซึ่งอาคารนี้จะมีความสำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนา
เราดูแลสมบัติพระศาสนา สมบัติเราก็จะ
วิชาธรรมกายไปทั้งแคลิฟอร์เนียและทั่วสหรัฐอเมริกา
ไม่ ล่มสลายสมบัติเราก็จะมั่นคง
นะครับ คือผมมองว่าที่อาซูซ่าเนี่ยเป็นฐานราก
และบุญนี้แลสมบัติพระศาสนา ก็ขอให้สมบัติของเรานั้น
ของการเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย
อยู่คงทนถาวร ไม่ถูก
และสร้างความสว่างไสวไปทั่วอเมริกา ฉะนั้น
ภัยทั้งหลาย
การสร้างอาคารนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก
ทำลายไป สมบัติของเรา
นะครับ และผมก็มีความรู้สึกยินดีที่มีส่วนร่วมในการสร้างอาคารนี้
วันนี้ฟังโอวาท จากพระเดชพระคุณ แล้วก็อาจารย์พระครู
ตั้งแต่ ร่วม ถวายปัจจัย
มี
นะครับร่วมงาน
ข้อความหนึ่งที่หลวงพี่ชอบก็คือคนพาล
การดีไซน์ แล้วก็ร่วมการ manage project
ให้ทานเพราะกลัว ยากจน แต่บัณฑิตชนกลัวยากจนจึงรู้จักให้ทาน
ที่จะสร้างอาคารนี้ขึ้นมาให้สำเร็จ นะครับผมมองว่า
และญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาทอดกฐินวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียแห่งนี้
มันเป็นหน้าที่ของผม นะครับในการที่ จะต้องทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จ
ก็เรียกได้ว่าเป็นบัณฑิตชน
ฉะนั้นก็คือยังไงก็คือสู้เต็มที่แหละครับ
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์เป็นยอดกัลยาณมิตร
แล้วก็การงานกฐินครั้งนี้ก็ยังไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
เป็นต้นบุญต้นแบบ กลัวยากจนก็เลยมาสร้างบุญสร้างทานบารมี
นะครับ เราก็ยังต้องมาร่วมทอดกฐินกันไปเรื่อยๆ อีกไม่กี่ปีครับเราก็สามารถ
มาสร้างบุญใหญ่ในวันนี้ ก็คือบุญกฐิน
ทำสำเร็จ นะครับ อย่างมากที่สุดก็อีก2-3
นั่นเอง
ปี เราก็สามารถ
ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นหลักฐานฝากเบอร์ทองไว้ที่ธนาคารส่วนฝากเบอร์ทาน
แทนที่จะ จัดงานกฐิน ในเต็นท์นะครับ อีกหน่อยเราก็จะไปจัดในอาคาร 72 ปีหลวงพ่อธรรมชโย
ไว้เป็นเสบียงที่วัดพระ ธรรมกายแคลิฟอร์เนียแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัดใหญ่
นะครับเราก็ต้องมี
วัดใหญ่มากๆนะ
ภาพ ภาพนี้อยู่ในใจของเราและอธิษฐานจิต แล้วก็เราก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานกฐินในรอบหน้า แล้วก็ ในขณะเดียวกันผมก็อยากจะชวนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าร่วมโครงการ Full Moon Meditation นะครับ เพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนา เพื่อการปฏิบัติธรรมของคนท้องถิ่น นะครับ ก็เพราะว่าอาคาร 72 ปีเนี่ยเรามีไว้เพื่อไว้สำหรับการเผยแผ่กับคนท้องถิ่น สร้างความสว่างไสวไว้ที่นี่ ฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องสร้างบุญนี้นะครับ ชวนคนท้องถิ่นมาร่วมนั่งสมาธิด้วยกันนะครับ ในงาน Full Moon Meditation ขอเรียนเชิญด้วยครับ และกับอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ช่างสุขใจ ได้สร้างบุญใหญ่ บูชาพระคุณ ขอบุญเกื้อหนุน ค้ำจุนให้เราเข้าถึงธรรมกาย ให้ได้ติดตามพระผู้ปราบมารทุกภพทุกชาติ ให้เราเปรื่องปราดตลอดทุกศาสตร์จนถึงจุดหมาย ให้ได้ที่สุด สมบัติทั้งหลายสะดวกง่ายดาย ให้ยิ้มสดใส กลับสู่วิมาน สิริ
มารวมกันสร้างบุญด้วยใจชื่นบานบูชาพระผู้ปราบมารจะสุขสรานทั้งชีวิต ทุ่มกายใจสร้างมหากลทานบุญใหญ่มากมั่งมีณวัดแคลิฟอร์เนียแห่งนี้ บุญบารมีถึงที่สุดธรรม ดุจฉันลอทิพย์วิมานมาไว้บนแผ่นดินนี้ ร่วมสร้างอาคารบรรลุธรรม สถิตเป็นมิ่งขวัญชัย ให้คนทั้งหลายได้มาศึกษายอดวิชา เกิดสุขภายในที่ศูนย์กลางกายภาวนา กราบไหว้ขอพรให้ท่านปกปักรักษา และคอยนำพาให้พบสุขทุกชาติไป มารวมกันสร้างบุญด้วยใจชื่นบานบูชาพระผู้ปราบมารจะสุขสรานทั้งชีวิต ทุ่มกายใจสร้างมหากลท นบุญใหญ่มากมากมีณวัดแคลิฟอร์เนียแห่งนี้ บุญบารมีถึงที่สุดธรรม อุปสรรคมากมายเท่าไร พวกเราจะไม่ยอมถอย รวมพลังรวมใจพร้อมหน้า นำพาสำเร็จง่ายได้ ทุ่มเทสุดใจอยากเย็นแค่ไหนเราไม่ทิ้งกัน ปิติทุกครั้งนึกถึงเมื่อไรปลื้มใจทุกวัน น้อมบูชาตราบถึงที่สุดแห่งธรรม รวมสร้างตำนานสืบสานวิชาธรรมกาย มารวมกันสร้างบุญด้วยใจชื่นบาน บูชาพระผู้ปราบมารจะสุขสราญทั้งชีวิต ทุ่มกายใจสร้างมหากาลทานบุญใหญ่มากมากมีณวัดแคลิฟอร์เนียแห่งนี้ บุญบารมีถึงที่สุดธรรม
วันนี้ที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ซึ่งตรงกับวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 มีงานทอดกฐิน สามัคคี ซึ่งปีนี้ก็มีผู้แทนของผู้ใหญ่ใจดีคือ กัลยาณมิตรดร.สิทธิ์ชัยสุโรจน์ได้มาเป็นประธานกฐิน วันนี้ก็เป็นที่ปลื้มปิติของทั้งคณะสงฆ์และสาธุชน โดยมีพระเดชพระคุณพระวิเทศภาวนาจารย์เจ้าวาดวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียมาเป็นประธานสงฆ์ ก็กิจกรรมได้ ดำเนินไปอย่างสำเร็จ เสร็จสิ้นครบถ้วน อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่ง ทั้งคณะสงฆ์และเจ้าภาพก็มีความปลื้มปิติเป็นอย่างมาก การเตรียมการในช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 ระบาด ซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่คลี่คลายมากเท่าที่ควร ก็เลยจัดเป็น 3 รอบด้วยกัน ช่วงเช้าก็เวลา 9:30 ถึง 10:30 ในรอบแรก ก็คนรอบละ 100 เวลา 10:30 ถึง 11:30 รอบที่ 2 แล้วก็ช่วงบ่ายก็เวลาบ่าย 2:30 ถึง 4:30 ก็เป็นช่วงที่ ถวายผ้ากฐิน ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มยินดีในการได้มีโอกาสได้มาร่วม พิธีทอดกฐินในวันนี้ ซึ่งจะนำปัจจัยทั้งหมดในการสร้างอาคาร 72 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งคาดว่าเราจะได้ดำเนินการในการก่อสร้างในอีก1 ปีข้างหน้า เพื่อจะได้เตรียมการให้พร้อม ทั้งคณะญาติโยมและก็คณะสงฆ์ก็เตรียมการกันอย่างมีความตั้งใจ งานครั้งนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปอย่างสมบูรณ์แบบ ก็ขออนุโมทนาบุญกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ทุกรูปที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทั้งภาคพื้นอเมริกาเป็นทั้งหมด 36 รูปด้วยกัน แล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ได้มาสนับสนุนงาน ในการทอดกฐินในวันนี้ ขออานุภาพแห่งบุญบารมี จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนาน มีสมบัติมาเกิดขึ้นมากมาย มีปัญญาสว่างไสวเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายรู้แจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายตราบถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
ดุจชะลอทิพย์วิมานมาไว้บนแผ่นดินนี้ รวมสร้างอาคารบรรลุธรรม สถิตเป็นมิ่งขวัญชัย ให้คนทั้งหลายได้มาศึกษายอดวิชา เกิดสุขภายในที่ศูนย์กลางกายภาวนา กราบไหว้ขอพรให้ท่านปกปักรักษา และคอยนำพาให้พบสุขทุกชาติไป มารวมกันสร้างบุญด้วยใจชื่นบาน บูชาพระผู้ปราบมารจะสุขสราญทั้งชีวิต ทุ่มกายใจสร้างมหากลทานบุญใหญ่มากมากมีณวัดแคลิฟอร์เนียแห่งนี้ บุญบารมีถึงที่สุดธรรม